นลาครับเขานี่ยฮะนนใจหลามาในไก่ฮะนะไก่ทอดอฮะฮมตฮะีมาก่ี่รีลานร้บเขาเน่ฮะนนใจหลามใจหลามในไก่ฮะนะไก่ทอดหอฮะ ขายได้เลยเอีย่ยนเนี่ยไม่ได้ขายดีครับเจ็ดขา นี่ครับเมนูนะครับผดีปูนะครับเมนูะแน่อ่ะสามสิบาผัดกับข้าวโบราณสามสิบานครับแนี่ะก๋วยเตียวอ่ามีมีกุ้งเมี่ยงฮะนฮบตามเลยฮะแน่บดโบฮะนะ้ชื่อว่าหลวงพุ่มอันชื่อใจหลาวยอะทางเดินใจหลาวใจหลานั่งกวาเนี่ยนะครับพวใใจก็โทมาเบอร์ในแอดไลน์มากเลยนาดมันจะมีปักมู้วยฮะน่